หนุ่มมิกค์ ทองระย้าขณะถ่ายทำละครค่ะ เป็นอีกหนึ่งพระเอกสุดฮอตนะคะที่ทุกท่านรู้จักกันดีค่ะ หนุ่มมิกค์ ทองระย้าเพราะมีผลงานผ่านทางหน้าจอทีวีมาอย่างมากมาย เป็นพระเอกแถวหน้าของทางช่องเจ็ดเลยก็ว่าได้ นอกจากจะต้องจำบทละครของตัวเองให้แม่นแล้วนะคะ ล่าสุดนี้เนี่ย เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจค่ะ เพราะว่าหนุ่มมิกค์ ทองระย้าของเรา ได้ถูกนางเอกตบซิจนหน้าสั่นค่ะ ขึ้นเป็นรอยมือกันเลยทีเดียว หลังจากที่เข้าถ่ายทำละครเรื่องบ่วงวิมาลาของผู้จัดคนเก่งหนิงปณิตาค่ะ ซึ่งหลังจากที่เข้าฉากกับนางเอกสาวปูเป้เกษริน เจ้าตัวนี้โดนตบซิจนหน้าแดง และก็หน้าเนี่ยขึ้นรอยมือเลย จนผู้จัดคนเก่งต้องเข้ามาประคบให้ เอาเป็นว่าจะแซวว่ายังไงบ้างนั้น ลองไปฟังเสียงจากแฟนคลับกันเลยค่ะ